ขั้นตอนก็มีออกมาแล้วนะคะ อย่างที่คุณ
ครับแม่น้ำมียังไงบ้างครับ
วันมูฮัมหมัดนอมธาเขาก็บอกแล้วแหละว่าโอเค เดี๋ยววันที่ สิบสาม เนี้ยเราจะมีการเลือก โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะ
ครับผม
แต่ขั้นตอนเนี่ยค่ะในการในการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาบอกว่าเออบางคนก็อาจจะแบบงงๆนิดนึงว่ามันเป็นยังไงคือก่อนหน้านี้เราจะจะทราบกันดีว่ามีก่อนที่สสอ่ะจะลงสมัครรับเลือกตั้งอ่ะเขาจะบอกว่าแล้วแหละว่าแต่ละพรรคการเมืองอ่ะใครที่จะเป็นขึ้นมาเป็นแคนดิเดต
อืม ครับ ใครที่จะเป็นแคนดิเดตที่เลือกเลือกกันไว้แล้วตอนนั้นที่เราเห็นกันตอนบรรยากาศการเลือกตั้ง
ใช่นายก ใช่ ใช่ ใช่ค่ะก็เรามาถึงเรามาขมวดในเรื่องของการให้ความเห็นชอบบุคคลนะซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีใช่
ครับ เป็นนายกรัฐมนตรีครับ
คือเขาจะให้กระทำในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาก็คือรัฐสภาก็คือสภาผู้แทนราษฎรกับวุฒิสภาสมาชิกวุฒิสภาคือสวกับสสนั่นเอง
ครับ ครับ ครับแม่
นะคะมติที่ประชุมก็เห็นชอบนะคะมติที่ประชุมเห็นชอบการแต่งตั้งบุคคลใดให้เป็นนายกรัฐมนตรีตามขั้นตอนโหวตนายกรัฐมนตรีมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าวรรคสามนะคะคือต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง
อืม มากกว่ากึ่งหนึ่งครับ
ของใช่มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาก็คือ เจ็ดร้อยรวมแล้วเจ็ดร้อยสสห้าร้อย
อ่า ครับผม แล้วก็สว
สวอีกสองร้อย
ครับผม
ก็กึ่งหนึ่งจริงๆมันครึ่งหนึ่งมาสามร้อยห้าสิบถูกไหมแต่ต้องเกินมาต้องเกินมาก็คือเป็นสามร้อย
ใช่ใช่แต่ต้องเกินมาใช่ สามร้อยเจ็ดสิบหกใช่ไหมครับอืม
อืมใช่ค่ะเป็นสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะคะสำหรับรายชื่อนายกรัฐมนตรีนะคะก็ต้องขึ้นอยู่ต้องมีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองที่เสนอ
ครับ
ไว้ตอนสมัครรับเลือกตั้งอย่างที่บอกไว้
อ๋อ ก็คือ
นะคะ
จู่ๆคุณจะมาเสนอคนที่ไม่ได้แบบว่าบอกไปตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้อง
อ่า ใช่ค่ะก็ต้องมีชื่อชื่อในพรรคการเมืองแล้วก็เขามีการแจ้งไว้ก่อนแล้วก่อนที่จะมีการลงสมัครรับเลือกตั้งนะคะโดยพรรคการเมืองที่จะเสนอรายชื่อเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภาในขั้นตอนโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องมีสสไม่น้อยกว่าร้อยละห้าหรือประมาณยี่สิบห้าคน
อา ครับ ครับ ยี่สิบห้าคนนะครับ
ใช่ค่ะก็คือมีสิทธิ์ที่จะเสนอบุคคลนั้นบุคคลในพรรคเนี่ยเป็นสสเป็นนายกรัฐมนตรีได้
ครับ สมมติว่าทางพรรคมีสสคนเดียวเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
ต้องยี่สิบห้าคนขึ้นไป
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ซึ่งการประกอบประกอบไปด้วยนะคะเอาเราจะแบ่งถ้านึกยังนึกภาพไม่ออก
ครับผม ครับ
พรรคก้าวไกลก็คือ
คุณพิธาครับผม
อ่าใช่ ส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนนี้มีสามรายชื่อเขาก็ยังเคาะกันไม่ได้นะคะก็มีคุณเศรษฐา
ครับ
คุณแพทองธารแล้วก็คุณชัยเกษม
อืม ครับก็ก็เดี๋ยวให้เราเดากันว่าจะส่งชื่อใคร
นะคะ อ่า ใช่
ครับ
นะคะก็แต่แต่จริงๆแล้วก็คืออย่างที่บอกว่าเดี๋ยววันที่สิบสามเราจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น
เราก็จะรู้แหละว่าว่าเป็นยังไงครับ
นะคะแล้วก็ส่วนพรรคภูมิใจไทยก็เป็นคุณอนุทิน
ครับผม
นะคะส่วนพรรคพลังประชารัฐก็คือพลเอกประวิตรจันทร์เอ่อพลเอกพล
ครับผม หรือบิ๊กป้อมนั่นเองครับ
พลเอกประวิตรค่ะบิ๊กป้อมส่วน พรรครวมไทยสร้างชาตินะคะก็จะเป็นพลเอกประยุทธ์
ครับ ลุงตู่
ลุงตู่ค่ะส่วนพรรคประชาธิปัตย์เห็นบอกวันนี้ก็มีการประชุมที่จะ
ครับ ครับ
เลือกหัวหน้าพรรค คนใหม่ท่านใหม่กันอยู่ด้วยนะคะ
อ๋อเพราะเนื่องจากคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยลาออกจาก
ค่ะ หัวหน้าพรรคค่ะแสดงความรับผิดชอบในเรื่องของคะแนนเสียงต่างๆในช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมาแต่คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็เป็นรายชื่อที่ถูกนำเสนอให้เป็นแคนดิเดต
หัวหน้าพรรคไปแล้วครับผม ครับ ครับ ครับ
นายกรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์นั่นเอง
ครับแม่ แล้วก็การเลือกนายกเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนเลือกประธานสภากับรองเนาะเพราะเป็นการเลือกแบบเปิดเผยว่าใครเลือกบ้างไม่เลือกบ้างไม่ใช่เลือกในที่ลับนั่นเอง
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ น่าจะต้องมีการเปิดเผยก็คือจะต้องมีการยกชื่อยกมือเสนอรายชื่อแล้วก็เห็นด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าลงคะแนนเสียงนี่แหละเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ